ครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการ ทำให้ เอ็ม ที สี่ นะครับ เชื่อมต่อกับ แอปพลิเคชัน Line นะครับในการ แจ้งเตือนต่างๆนะครับซึ่งมีวิธีการดังนี้นะครับ เริ่มแรกนะครับ ให้ เรานะครับก็เปิด เอ็ม ที สี่ เข้ามานะครับ ในส่วนตัวของผมเนี่ยตอนที่ท่านจะตั้งค่านะครับมันจะมี เว็บ Notify นะครับ ให้เราทำการดับเบิลคลิกนะครับ เข้าไปนะครับแล้วก็ Copy ตัว เว็บ Notify ที่เป็นลิงก์ตรงนี้นะครับ เอามาวาง ตรง เว็บเบราว์เซอร์นะครับที่เราใช้นะครับไม่ว่าจะเป็น Chrome หรือ ไอ อี หรืออะไร Firefox ต่างๆนะครับก็วางไปธรรมดานะครับแล้วกด Enter นะครับ จากนั้นนะครับให้ท่าน เข้าสู่ระบบนะครับก็มันจะ ให้เข้าสู่ระบบโดย เป็นการลงทะเบียนผ่านอีเมลนะครับถ้าเกิด ท่านยังไม่ ลงทะเบียนนะครับให้ทำการ ไปลงทะเบียนอีเมลซะอยู่ใน มือถือนะครับแล้วก็ กดเข้าสู่ระบบนะครับ พอเข้าสู่ระบบเสร็จนะครับให้ท่าน มาสแกนนะครับใช้โปรแกรม Line นะครับมาแอด Line ตรงนี้นะครับ ก็คือยิง คิว อาร์ Code ตรงนี้นี่แหละครับ เพื่อเพิ่มเพื่อนนะครับกับ Line Notify นะครับ จากนั้นนะครับ พอเพิ่มเพื่อนเสร็จนะครับก็ มากดตรงที่ ชื่อที่เป็นบัญชีของท่านนั่นแหละเรามาที่หน้าของฉัน จากนั้นนะครับให้ทำการกด ออกโทเค็นนะครับ แล้ว เลือกมาที่ตัวท่านเองนะครับหรือจะส่งไปกลุ่มไหนก็แล้วแต่ของท่านนะครับ เพราะว่าเป็นการแจ้งเตือนนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะทำแบบส่งมาส่วนตัวนะครับก็คือกดเข้าไปแล้วก็ ตั้งชื่อนะครับว่า ส่งในชื่ออะไรนะครับอาจจะเป็นชื่อ EA หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอ่าอย่างตัวนี้ผมก็จะพิมพ์เป็น ชื่อของกลุ่มนะครับ นะแล้วกดออกโทเค็น อ่าจากนั้นนะครับ ไลน์เขาก็จะส่งมาว่าท่านทำการสร้างโทเค็นขึ้นมา แล้วมาที่ เอ็ม ที สี่ ของเรานะครับมันจะมี ตรงที่วาง Line Token นะครับ ก็กดวางแล้วก็ กด save ไว้เลยนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านมาที่ Tool นะครับ ตรงนี้ อ่า Tool อ่ามองเห็นไหม อ่า Tool นะครับ ตรงนี้ นะครับ คลิกเข้าไปมาที่ Option นะครับ จากนั้นนะครับ ก็ให้ติ๊กตามนี้นะครับ เวลาที่จะเปิด EA นะครับ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้มันจะถามว่า allow web request นะครับ ให้เราทำการ มาตรงนี้นะครับของ Expert Advisor นะครับ หรือจะกด เอฟ เจ็ด ขึ้นมาก็ได้ ก็คือตรง property ของตัว EA ให้เรา copy ตรงนี้นะครับ ตรง web request นะครับ copy มา copy มา แล้วก็มาที่ tool option นะครับ ให้ทำการกดบวกเนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป อันนี้ผมใส่ไว้แล้วนะครับ แล้วก็กดโอเค Auto Trade ถูกเปิดนะครับ แล้วก็มาเช็คที่ common นะครับว่า ติ๊กตามนี้นะครับ allow live trading นะครับ แล้วก็ allow ดี ดี แอล นะครับ กับ import นะครับ กดโอเคเข้าไป ทีนี้ เราทำการเช็คนะครับว่า ตัว แอปพลิเคชันมันติดตั้งหรือยังนะครับ เบื้องต้นมาที่ drawdown notification นะครับ ใส่ศูนย์เข้าไปครับ ก็คือเราบอกว่า ถ้า drawdown มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับเท่าไหร่ให้ทำการ แจ้งเตือนมาที่ ไลน์ นะครับ กดโอเคเข้าไปครับ รอสักพักหนึ่ง ส่งมาละ นะครับ อ่านี่นะครับเขาก็จะบอก เป็น Line Notify ส่งเข้ามานะครับว่า Account Number นี้ดอดาวมาถึงเท่านี้แล้วแบบนี้นะครับ ก็ ถือว่าเป็นการใช้ได้นะครับ เรียบร้อยการเชื่อมต่อ เอ็ม ที สี่ กับ Line Application นะครับ